ปกติแล้วก็ จะเป็นวงดนตรีทั่วๆไปนักร้องศิลปินรับเชิญก็จะมีพี่น้องเราเนี่ยมาเต้นหน้าเวทีกันนะจะมาเต้นหน้าเวทีวันนี้สักหนึ่งวัน เพราะว่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ ผู้สวทั้งหมดก็ต้องมีเก้าอี้นั่งนะครับชมกันอย่างสบายๆนะครับวันนี้รบกวนวัยรุ่นหน่อยนะรบกวนวัยรุ่นหน่อยวันนี้อาจจะไม่ได้ยืนใกล้ๆชิดเพราะว่าเราได้ตั้งเก้าอี้ไว้นะครับ เพื่อให้ท่านนะครับได้ดูกันสบายสำหรับแม่ๆนะครับที่ชื่นชอบผลงานนะครับ ก็ประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะครับยังไงก็อดใจรออีกสักนิดเดี๋ยวจะมีนักร้องในทีมงานในวงเล่นก่อน นะครับนักร้องในทีมงานจะเล่นก่อนนะครับผมลงนะ ยังไงก็ใครอยากจะเดินไปด้านในนะครับงานเราก็จัดใหญ่อยู่นะครับไปถึงหลังวัดเลยนะของกินเยอะแยะสวนสนุกก็เยอะแยะนะครับ แล้วก็ตรงกลางๆก็มีจุดทำบุญต่างๆนะครับพี่น้องครับครับขอประชาสัมพันธ์แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่น้องชาวนนทบุรีด้วยงานมีถึงวันที่15นะครับงานมีถึงวันที่15เลยทุกค่ำคืนมีดนตรีสลับสับเปลี่ยนตรงนี้นะครับขอความร่วมมือร่วมใจกันนะครับอยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับที่มาเที่ยวงานถ้าจะมีการเต้นการอะไรก็ไม่ว่าแต่ขอให้เต้นอย่างมีขอบเขตสุภาพเรียบร้อย อย่าได้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับเราบอกไว้ว่าตรงนี้เป็นวัดหลวงต้องให้เกียรติสถานที่ แล้วก็ทางวัดเราก็มีกล้องวงจรปิดเปิดนะครับขอร้องครับอย่าได้มีอะไรกันขอให้ทุกคนสนุกสนุกกันอย่างเดียวนะครับนานๆทีจะได้เจองานฟรีๆแบบนี้เราจัดให้นะครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับ